ถ้าพูดถึง 30 เฟรม เกมเมอร์ทุกยุคทุกสมัยได้อยู่ร่วมกับมันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเกม Bloodborne หรือเกม GTA V และ Horizon รวมไปถึงเกมต่างๆ แทบจะทุกเกมเท่าที่เราโตมาด้วยกันในแบบคอนโซล หรือเกม Red Dead Redemption 2 ต่อให้อยู่ใน PlayStation 5 ก็ตาม แล้วทำไม 30 เฟรมเริ่มตาย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันอยู่กับผมชัตเตอร์เล่นเกมครับ ถ้าลองมาพูดในทางวิทยาศาสตร์ ความเป็นจริงแล้วตาของมนุษย์เรานั้นรับได้มากที่สุดประมาณ 60-75 เฮิรตซ์เท่านั้น แต่ก็มีบางคนที่สามารถที่จะรับภาพได้ถึง 100 เฮิรตซ์หรือว่ามากกว่านั้นนิดหน่อย แต่เหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าจอ 240 เฮิรตซ์หรือมากกว่านั้นมันทำให้เรารู้สึกลื่นขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่า Latency นั่นเองครับ Latency motion blur น้อยลง แล้วก็ input lag ที่น้อยลง มันทำให้เรารู้สึกว่าเกมเนี่ยมันตอบสนองไว แล้วก็จอที่มี 500 เฮิรตซ์เนี่ยมันมีการตอบสนองอยู่ที่ 2 millisecond ครับ แต่ 144 เฮิรตซ์เนี่ยจะมีการตอบสนองอยู่ที่ 6.9 millisecond นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดกลับมาพูดเกี่ยวกับ 30 เฟรมล่ะ มันอยู่ที่กี่ latency กันแน่ฮะ โดยจากการค้นหาข้อมูลแล้วเนี่ย 30 เฟรมจะได้ประมาณ 33.33 millisecond ครับทุกคน ซึ่งมันก็อาจจะพอเหมาะสำหรับการเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องทั่วไปอย่าง Red Dead Redemption หรือเกมที่เน้นภาพสวยแล้วก็ค่อยๆดูครับ แต่ถ้าเกิดเรามาเล่นเกม Doom เกม PB อะไรแบบนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเป็น ideal ได้อีกต่อไปแล้วฮะ อย่าว่าแม้กระทั่งเกมพวกนั้นเลยครับ ขนาดเกมทั่วๆไปอย่างเกม Elden Ring หรือเกมอื่น ทุกคนสมัยนี้ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้เลย มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคนสมัยนี้มีความรู้สึกถูก spoil มากเกินไปหรืออะไรนะครับ แต่ในเมื่อเราเริ่มชินกับบรรยากาศทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไปของโลกอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นภาพหน้าจอคอมของเราเอง หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ รวมไปถึงโทรศัพท์เนี่ย มันทำให้ 30 เฟรมดูแบบว่าทำไมมัน lag ขนาดนี้ไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดไปถามคนที่เล่นเกมโดยใช้ 30 FPS ตลอดแล้วก็ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ใช้เล่นเกมโดยใช้ 30 FPS แต่ถ้าเกิดเล่นไปนานๆแล้วเนี่ยบอกเลยครับ แทบจะแยกไม่ออกนะมันลืมไปเลยฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่สามารถช่วยอะไรได้อยู่ดีนะ เพราะถ้าเกิดว่าตาเราออกไปเจออย่างอื่นเนี่ยแล้วกลับมามันก็ต้องปรับอยู่ดีครับ แล้วไม่ถึงการเข้ามาของเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอที่แรงขึ้น แล้วก็ CPU ประมวลผลแรมหรือว่าสเปคของไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือ PC มากขึ้นฮะ 30 เฟรมกลับกลายเป็นเพียงแค่อดีตที่หอมหวานสำหรับเกมที่มีคุณภาพ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ frame rate มากเกินไป แต่มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อยู่ยงมาถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น God of War Bloodborne และทุกๆเกมครับ ตอนนี้เราก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่ Performance เนี่ยทำให้เราได้เข้าถึงเกมได้อย่างเต็มที่ครับ ไม่มีอีกแล้วเกมที่ต่อให้ภาพสวยเราก็ยังคงต้องใช้ 30 เฟรมอยู่ดี การมาของเทคโนโลยีต่างๆ นี่แหละครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้ 30 เฟรมตายไปในยุคสมัยนี้ ไม่ว่าจะเป็น DLSS ที่ต่อให้การ์ดจอเราแย่แค่ไหนในพลังดิบ แต่มันก็ทำให้การ์ดจอของเราเนี่ย ประมวลผลออกมาได้ลื่นอยู่ดีครับ แถมภาพก็ยังสวยแทบจะเท่าเดิมเลยด้วย นี่ก็อาจจะเป็นยุคที่เราเริ่มอำลาเกมแนว 30 เฟรมได้เลยนะครับผม 60 เฟรมเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็น Industry Standard ใหม่แล้วครับ เพราะว่า Latency หรือว่า Frame Time เนี่ยก็น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ จาก 33 ไปจนถึง 16 เนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็พูดตรงๆว่ามากกว่า 60 เนี่ยคือเราก็เริ่มแยกไม่ออกแล้วนะฮะ ถ้าไปถามคนแก่หรือว่าคนที่ไม่ได้เล่นเกมอยู่แล้วต่อให้ไม่แก่ก็ตามยังแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยฮะ เป็นการคุยกันสนุกๆเนาะเกี่ยวกับ 30 เฟรมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็ต้องพูดก่อนเลยว่ามันมีปัญหาหลายอย่างมากนะครับในวงการเกมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Optimization ที่แย่หรือการ์ดจอที่ปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าเราอยากซื้อมันซะทีเดียวเลยนะ คุณภาพความแรงก็ไม่ค่อยได้เพิ่มครับ แต่ถ้าเกิดเรามามองอีกทีหนึ่งเนี่ย ตอนนี้มันอาจจะเกินที่เราต้องการไปแล้วหรือเปล่าครับ โดยเฉพาะการ์ดจอส่วนใหญ่ๆเนาะที่เอามาเล่นแบบ 4K อย่างเงี้ย หรือว่าเล่น 2K คือบางทีเนี่ยเราเล่นใช้จอเล็กๆจอคอมเนี่ยเรายังแยกแทบไม่ออกเลยนะครับ ก็ ยิ่งอยู่ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเนาะทุกคนสำหรับประเทศไทยนะครับ เราไม่ได้มีแบบ เงินแบบฝรั่งอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการ์ดจอเมืองนอกกับประเทศไทยเนี่ยขายแพงกว่ากันไม่ค่อยเยอะนะทุกคน คือนอกจากที่มันจะเป็นแถบยุโรปเนี่ย คือถ้าสมมุติว่าเป็นประเทศที่เขาแบบได้รายได้เยอะกว่าเราเขาก็ขายประมาณนี้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราก็ พยายามอย่าหาความสุดมากดีกว่านะทุกคน เชื่อผมเถอะครับ คุณเล่นไปเท่าไหร่เนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยนะว่า มันอิ่มตัวได้แค่นั้นจริงๆครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ใครคิดเห็นยังไงกับ 30 เฟรมเนี่ยก็เอาไว้เท่านี้ได้นะครับ แต่สำหรับผมนะ 60 เฟรมนี่แหละครับ จะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ 30 เฟรมผมก็ว่ามันแบบแอบแย่ไปนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเราจะเล่นเกมอะไรบางเกมมันจำเป็นที่จะต้องใช้เฟรมครับ ฉะนั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย